วันนี้ครูหงจอมพลังจะมาชวนเด็กๆฟังนิทานเรื่องกระต่ายผู้มีความอดกลั้นครูขอแนะนำว่าเด็กๆควรฟังนิทานก่อนนอนนะคะ นิทานช่วยส่งเสริมให้เด็กๆมีจินตนาการและพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ แถมยังมีข้อคิดดีๆให้เด็กๆนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ เอาล่ะ เรามาเริ่มฟังนิทานกันเลยค่ะ ในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ มีกระต่ายใจดีชื่อบันนี่ มันเป็นกระต่ายที่อ่อนโยนและไม่ชอบความขัดแย้ง วันหนึ่ง หมาป่าจอมเจ้าเล่ห์เห็นว่าบันนี่เป็นกระต่ายที่ไม่เคยโกรธง่ายๆ จึงเริ่มพูดจาเยาะเย้ย บันนี่ได้ยินคำเยาะเย้ย แต่มันไม่โกรธเลย กลับยิ้มอย่างใจดี ทำให้หมาป่าประหลาดใจ หมาป่าพยายามทำให้บันนี่โกรธโดยขัดขามันล้ม แต่บันนี่เพียงแค่ลุกขึ้นโดยไม่โต้ตอบ ไม่นานหลังจากนั้น หมาป่าตกลงไปในพุ่มไม้เต็มไปด้วยหนาม มันร้องขอความช่วยเหลือ แทนที่จะหัวเราะเยาะ บันนี่กลับช่วยดึงหนามออกจากตัวหมาป่า แม้ว่าเคยถูกแกล้งมาก่อน หมาป่ารู้สึกละอายที่เคยแกล้งบันนี่ มันขอบคุณกระต่ายตัวน้อยที่ใจดีและอดกลั้น จากวันนั้นเป็นต้นมา บันนี่ได้รับความเคารพจากทุกตัวในป่า เพราะมันอดกลั้นและเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง ข้อคิดของเรื่องการอดกลั้นต่อคำเยาะเย้ยและเลือกทำสิ่งที่ดีจะนำมาซึ่งความเคารพจากผู้อื่น นิทานจบแล้วเด็กๆสนุกไหมคะก่อนนอนอย่าลืมแปรงฟันนะคะสำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีบาย